สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมจะเตรียมส่งมอบ GLE สามร้อยดี นะครับ คันนี้ก็ราคาสามอ่าไม่ใช่ ห้าล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ตอนนี้ ก็ขายดีมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินทางไกล มีคนโดยสารหลายคนก็ไซส์นี้นะครับ GLE ก็เป็นรถที่ สะดวกสบายแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเตรียมทำความสะอาดเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่น้องฝ่ายเตรียมรถเขาเตรียมไว้ให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียด คร่าวๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเห็นรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมกันครับ สำหรับชุดแต่งนะครับสำหรับ GLE สามร้อยดี ก็จะได้ชุดแต่ง AMG นะครับนี่กระจังหน้า เป็น Diamond Grille นะครับ แล้วก็ชุด ข้างล่างตรงนี้ก็จะดู ดุดุบึกบึนนะครับ มีครีบสองครีบตรงนี้ ไฟหน้าก็จะเป็น Multi Beam แอล อี ดี นะครับ สำหรับล้อแม็กก็ขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ ล้อหน้าก็จะได้ขนาด สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีบันไดข้างนะครับ GLE ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ด้วยนะครับ นี่มีกล้องด้านข้างก็คือมองเห็นได้รอบคันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับขนาด ของยางล้อหลังก็จะเป็นขนาด สามหนึ่งห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ยางด้านหลังก็จะกว้างกว่า ชุดแต่งด้านหลังนะครับ ดุดุกันเลยนะครับ เป็นชุดโชว์ปลายท่อคู่นะครับ มี ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นทำให้รถดู ดุดุบึกบึนขึ้นนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ใช้เป็นแฮนด์ฟรีได้เตะเท้าเข้าไปแล้วก็เปิดได้ ความสูงตัวนี้ก็ตั้งได้นะครับ วิธีตั้งสมมติมันสูงไปเรากดลงมานิดนึง แล้วเรากดค้างไว้ พอมีเสียงตึ้งก็คือจะอยู่ในระดับนี้ นะครับ เวลา reset ก็กดค้างไว้มันจะมีเสียงดังตึ้งตึ้งนะครับ ก็ reset กลับไปค่าเดิม พื้นที่ด้านหลังนะครับ แผ่นปิดสัมภาระนะครับ นี่สมมติเราใส่ของไว้เวลาเราปิดประตูคนก็จะมองไม่เห็น เราปิดฝาท้ายครับ คนก็จะมองไม่เห็นนะฮะ เบาะหลังก็มีเจ็ดที่นั่งนะครับ สามารถเปิดตรงนี้ได้ เปิดเบาะขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูเนาะ สำหรับเบาะด้านหลัง ตัวนี้เวลาเปิดเราก็กดตัวนี้ครับ เบาะตัวนี้ก็จะเลื่อนไฟฟ้านะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ ก็จะยกขึ้นทำให้เราเข้าเบาะด้านหลังได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาจะเปิดเบาะหลังก็ต้องเอา ตัวแผ่นสัมภาระตัวนี้ออกก่อนเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ จะมีข้างๆเบาะตรงนี้นะครับ โอ้ แล้วก็ดันขึ้นอ่ะตรงนี้มัน ติดนิดนึงเดี๋ยวต้องไปขยับเบาะตัวนี้ก่อนนะครับเวลาเราเปิดพื้นที่มันไม่พอนะครับ สำหรับเบาะของ GLE นะครับที่นั่งแถวสองเนี่ยจะจะเลื่อนปรับไฟฟ้านะครับ นี่สามารถปรับได้นะครับ เวลาจะมีคนนั่งข้างหลังเราต้องแชร์พื้นที่กับ คนแถวสองนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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 เปิดข้างเดียวก่อนเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นั่นตรงนี้นะครับพับลงแล้วก็ยกขึ้น นี่พื้นที่นั่งก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับแถวสาม นั่งได้นะครับผมเคยลองแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ข้างหน้ากันต่อนะครับเวลาเอาลงก็ อุ๊ย ตรงนี้ พับเรียบลงมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็เวลาเอาเบาะลงนะครับกดตรงนี้ แต่เวลาเราปล่อยมันจะหยุดนะครับเพื่อป้องกันการหนีบเนาะ สมมติมีคนอยู่ข้างหลังก็คือต้องกดค้างไว้ตลอด ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะนั่งให้สบายเลยตัวเบาะแถวสองก็ต้อง ปรับ ถอยหลังไปนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้แถวสามนะครับก็ปรับได้เยอะเลยนะครับตรงนี้ก็จะค่อนข้างกว้างเลย อ่าเหลือเยอะเลยนะครับ สำหรับตัวหลังคาพาโนรามิกก็มีม่านบังให้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ อ่าสำหรับด้านหน้านะครับ อันนี้ให้เห็นลายไม้แบบชัดๆเลยนะครับลำโพงก็เป็น Burmester นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ เอ เอ็ม จี นี่นะฮะ หน้าจอก็ปรับได้หลายรูปแบบนะครับนี่สามารถเปลี่ยนแบบเป็นคลาสสิกก็ได้นะครับ คันนี้จะมี Distronic ด้วยนะครับสำหรับ GLE สามร้อย ดี นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับปรับได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ตัว ทัชแพดนะครับ แล้วก็ตัวหลังคานะครับ เราสามารถเปิดหลังคาซันรูฟได้นะครับ เปิดปิดง่ายครับแค่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของม่านนะครับกดอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นม่านยาวมาจากข้างหลังเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็ ช่วยบังแดดได้นะครับ ภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ GLE สามร้อย ดี นะครับ ตัวนี้จะมี Head Up Display ด้วยนะครับแต่ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับที่จะเป็น ตัวพวกความเร็วพวกอะไรพวกนี้ที่จะขึ้นตรงกระจกนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา เราสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่า เหตุผลที่เลือกรุ่นนี้ชอบอะไรของ GLE สามร้อย ดี นะครับ ครับอ่าตอนนี้ผมอยู่กับคุณชาวลิตนะครับ
ครับ
ก็คุณชาวลิตก็ เป็นลูกค้าที่ใช้เบนซ์อยู่แล้วแต่ไม่เคยซื้อกับผมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วรู้จักกับผมได้ยังไงครับ
รู้จักจากอ่าพวกเขาแนะนำมา
ครับ
ครับ
มีคนให้เบอร์ผม <laughs> แล้วก็โทรมาว่า
ครับ
มีรถ GLE หรือเปล่า
ครับ
ก็พอดีผมมีรถอยู่เป็นสีขาวที่คุณชาวลิตอยากได้พอดี
ใช่ครับ
อ่าคันเก่าใช้เป็นรุ่นอะไรอยู่ครับ
คันเก่าก็จะเป็นอ่า E สองร้อยห้าสิบคันหนึ่งแล้วก็ E สามร้อยคันหนึ่ง
ครับ อ๋อเป็นเป็นรถเก๋ง
เป็นรถเก๋ง
ครับทีนี้ ชื่นชอบอะไรกับรถที่เป็น เอส ยู วี ครับ GLE สามร้อย ดี
อ๋อผมดูว่ามันใหญ่ นะดูมาตรฐานด้วยแล้วผมเดินทางออกไปต่างจังหวัด
ครับ
อ่าแล้วผมจะใช้อยู่ส่วนมากจะใช้อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ก็ อ่ารถรุ่นนี้ผมมองดูว่ามันสูงแล้วมันมองได้ไกลสามารถมองได้ไกลครับ
ครับ ครับเวลาเดินทางก็จะได้มองได้ไกลสะดวก
ครับ ครับสะดวก
ครับคุณชำลิดทำทำอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะฮะทำอะไรอยู่ครับ
ครับ อ่าทำอ่าทำโรงสีบริษัทข้าวทุ่งทองไรมิล
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับ
ก็เกี่ยวกับข้าว
เกี่ยวกับข้าว
สีข้าวแพ็คมีแพ็คกินมีแบรนด์ของตัวเองไหมครับ
อ่ามีแบรนด์มีแบรนด์
อ๋อก็คือส่งขายทั่วไป
ส่งขายทั่วไปส่วนมากเราจะส่งขายอ่าผู้ส่งออก
อ๋อครับผม
ส่วนมากจะขายผู้ส่งออกมาก
ครับ
ครับ
ก็คันนี้ก็จะเป็นแบบ ยานพาหนะประจำกายคันใหม่
ครับ คันใหม่ และถูกใจด้วย
<laughs> ครับผมเห็นวันนี้มาเห็นรถคันครั้งแรกเลยเราเราไม่เคยเจอกันเลยนะครับวันนี้ครั้งแรกที่มาเจอกัน
ครับผม ครับ ครับ
<laughs> อ่าการบริการการให้ข้อมูลอะไรของของของผมเนี่ยอำนาจเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อคุณอำนาจเขาก็ให้ข้อมูลดีนะ นะเกี่ยวกับรถรุ่นนี้มีสมรรถภาพอย่างไงอะไรยังไงนะเดิมเลยเนี่ยเราก็เห็น
ครับ
GLE ไอ จี แอล ซี ก่อน
ครับ
อ่ามันก็ใหญ่ นะเขาบอกทำไมไม่เอา จี แอล ซี แต่ พวกเราเคยเล่นชุดไอ้รถ E-Class มา
ครับ
เราก็เลยคิดว่า ไอ้ GLE เนี่ยมันคงจะดี
ครับ
E-Class เนี่ยดีดีกว่า
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้เห็นก็ถูกใจเลย <laughs> ครับผม
ถูกใจ ครับ เพราะมันใหญ่ดี
ครับ
นะ
ได้ก็ยังไงวันนี้ก็ขอให้รถคันนี้ก็นำแต่ความสุขมาให้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขับขี่ปลอดภัยครับผมขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการส่งมอบรถนะครับก็เป็นลูกค้าที่มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งแนะนำมานะครับก็ขอบคุณนะครับที่ แนะนำลูกค้ามาให้นะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจ Mercedes-Benz ก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz K A I B E N Z นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ ลูกค้าที่ดู YouTube อยู่นะครับเนี่ยวันนี้ก็คุณชาวลิตก็เป็นครั้งแรกที่เจอกันนะครับก็ไม่เคยได้เจอหน้ากันเหมือนกันโอนเงินจองมาแล้วก็ทำไฟแนนซ์ก็ผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ง่ายสะดวกสบายครับแล้วถ้าอยากให้ผมไปส่งรถนะครับก็บอกผมได้นะครับผมไปส่งรถให้ถึงที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ